สานงานจากส่วนกลางค่ะ ให้ทุกท่าน พี่น้องประชาชนในตำบลปากแพรกของเรานะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจันทิมาตีเลิศค่ะ นะคะ ต่อด้วยคุณนิธิการรัตนสิทธิ์ค่ะ สาวสวยนะคะ
แล้วก็พี่ม่อนค่ะพี่ม่อน
คุณดี ค่ะ ต่อด้วยนะคะที่แนะนำเลยค่ะ
ค่ะน้องกันกันค่ะน้องกันค่ะ ก็อันนี้จากส่วนกลาง
จังหวัดกาญวันนี้เป็นคนไทยหัวใจฟูที่หัวใจใหญ่มากขอทดสอบพลังเสียงของคนไทยหัวใจฟูจังหวัดกาญหน่อยถ้าพ่อบอกว่าคนไทยหัวใจฟูให้ทุกคนชูมือขึ้นมาพร้อมกับร้องเฮ้ดังๆจะรู้ว่า โอ้โห เดี๋ยวแบ่งครึ่งนี้ดีกว่าแบ่งครึ่งตรงนี้นะครับ แบ่งครึ่งตรงนี้นะฝั่งนี้นะ เอางี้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 ขอโทษขอโทษ ขอโทษขอโทษ ถ้าม่อนสะบัดไปทางนี้ เฮ้ ขอบคุณมากครับได้หมด
อย่างนี้ครับผมถ้าเกิดผมไปปั้งใส่ใครคนนั้นปั้งใส่ผมอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าใครปั้งผมเนี่ยช้ามากเนี่ยอาจจะต้องแบบออกมาแล้วก็เป็น ปั้ง ปั้ง ปั้ง
บอกแล้วบอกแล้ว
ของหวานชอบกินอะไรอ่ะเครื่องดื่มเนี่ยกินอะไร นมเปรี้ยว นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวตรงนี้ มันจะมีน้ำตาลกี่ช้อน ทุกคนเคยรู้ไหม บางคนส่วนใหญ่ไม่ได้สนใจเนาะว่า มันจะมีน้ำตาลกี่ช้อนนะคะ เดี๋ยวตอนหลังเนี่ยเดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังว่า
ช่วยเหลือสังคม
ค่ะ
รับฟังในสิ่งที่ดี อ่อนน้อมถ่อมตน คิดในสิ่งที่ดี ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน
การรับความรู้และการให้ความรู้ ค่ะ ค่ะก็อันนี้ก็ได้นะคะแต่
การออกกำลัง ทำอะไรนะสุขภาพ แล้วก็จะทำเรื่องในเรื่องของการ
ยาวกัน สายเอว เออ เออ เตะเท้า เตะเท้า เตะเท้าค่ะ เตะเท้า พี่จะว่ายน้ำไปมอบหัวใจทุกคืนทุก
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะแล้วก็เรามาร่วมกันเป็นอาสาคนไทยหัวใจฟูค่ะขอ
ยกนิ้วเยี่ยมเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ หัวใจน้อยๆหัวใจน้อยๆพี่